สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว อยู่กับโปรเจกต์กบสตรีท <laughs> แอด แม่งมีคนรู้ด้วยว่ากูเป็นแอดไอ้เหี้ยกูลืมเปลี่ยนชื่อ โอ้โห อะไร อะไรล่ะ ดีครับ มีอะไรไหม มีอะไรอีกไหม ไอ้ห่าเอ้ยไอ้สองตัวนี้มันยิงกันเมื่อกี้นะครับ อัดคลิปอยู่เปล่าแอด เปล่ายังไม่ได้เริ่มอัดเลยอ่ะ กำลังจะอัดนี่แหละ โธ่ รู้หมดเลย เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนชื่อละ แย่แบบนี้แย่นะ <laughs> อัดเลยเหรอ อัดเลยก็ได้ <laughs> แต่พวกนายต้อง ทำตัวดีๆนะ เอาละมา เรามาเริ่มกันเลย นะครับ Ready 3 2 1 Action เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel TARO Studio วันนี้เรามาอยู่กับเกม GTA TARO กันนะครับผมแล้วก็ มาอยู่กับโปรเจกต์ Grove Street กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็อยู่กับลูกน้องเพื่อนฝูง หลากหลายคนเลยนะฮะ นี่เลย ลูกน้องเพียบ นะฮะ ตามมาตามมาลูกน้องตามมานี่ ซึ่งเราต้องทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จัก Grove Street มากขึ้นกว่านี้นะครับจริงๆแล้ว Grove Street ในภาค GTA San ภาคออฟไลน์เนี่ยมันเป็นแก๊งที่แบบยิ่งใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมเนื่องจากว่าเป็นแก๊งของพระเอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในออนไลน์มันก็ต้องเช่นกัน ทุกคนก็ต้องรู้จักในนามของ ฆ่ามันดิเฮ้ย ฆ่ามันดิ ยืนดูทำไมหรอฆ่ามันดิฆ่ามัน ฆ่ามันสิวะ เนี่ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ ยิงมันเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ทำไมมึงยิงปืนเสียงดังกันจังวะ ตอนที่67แอด <laughs> ใช่ใช่ตอนที่67แล้วใช่ไหม ตอนนี้เราถึง part ที่66แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเราขอไป สวดมนต์ไหว้พระกันก่อนนะฮะ ไร โอ้ยพวกนี้แม่งดูคลิปกูทุกคนเลยนี่หว่านะตอนแรกผมเข้ามาผมเห็นมันยิงกันนะแต่พอมันเห็นผมปุ๊บมันเลิกยิงกันทันทีเลย นะฮะผมขอด้วย ขออะไร หยิบบ้องเนี่ยกูบ้องทองจึ๊บปั๊บอัพ ดูดเนื้อ ป๊าบ <sighs> สบายใจ เอาไปเลยใครอยากได้เงินเนี่ยเอาไปคนละแสนนะ โอเค สวดมนต์ไหว้พระกันดีกว่าเนี่ย เดี๋ยวก็บ่าย 3แล้วไม่ใช่ เดี๋ยวก็บ่าย 4แล้วใช่ไหมบ่าย 4เราสวดได้อีกรอบนะครับโอ้มึงถือบ้องทองมึงยังจะขอเงินกูอีกเหรอฮะ โอ้สโนนุบมึงคือใครวะสโนนุบอ๋อ เอ้าสวดมนต์ไม่ได้ต้องรอบ่าย 4โอ้เช็ด ปิ้งเปิดประตูแบบระบบอัตโนมือ มานี่ขึ้นมาขึ้นมา เอาละครับตอนนี้เราต้องเอ้าไอ้ไข่มันอุดตันมันไปไหนวะเนี่ย ขึ้นมาสิทุเรศเอ้ย แอดไม่ใช้ skin อาทังเหรอ ไม่ ไอ้ไขมันอุดตันนี่ดูดีกว่านะครับ พี่แม็กว่าไงกูต้องพิมพ์ตอบพวกมึงด้วยเหรอวะเนี่ยฮะ มันยังไงไม่รู้อะ <laughs> พี่แม็กขอตังค์หน่อยโอ้โห ชิบหาย น้องฟักกากชื่อแต่ละคนเนี่ยมันแปลกๆนะ บักแบ็คคูล่าน้องฟักกาก ฟักยูออ แล้วก็โตโต้888091 <laughs> ชื่อแต่ละคน ไปกระทืบคนดีกว่าพวกเราเฮ้ยใครขับตามมา ไอ้นั่นเหมือนสีที่มันอยู่วัดหรือเปล่า อยากเข้าแก๊งยากุซ่าเว้ย อยากเข้าก็ไปขอเขาเข้าสิครับผมไม่สามารถที่จะช่วยพาเขาเฮ้ยยิงแม่งเลยเฮ้ย เอาเลยเอ้ยกูตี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  ตีกู ยิงมันเลยยิงมันเลยไล่ไล่เลยไล่เลยไล่บีบเลยไล่บีบเลย ไล่บีบเลย เจอกู มันชื่ออะไรไอ้นี่ บัสหี224โอ้มันไม่น่าจะตั้งชื่อแบบนี้นะคนเรา พี่ stream อยู่หรือเปล่า เปล่า ไม่ได้ stream นะครับ อะไรไอ้หีหมาอู้ทำไมคนในเซิร์ฟเขาพูดคุยกันอย่างเงี้ยโอ้นั่นมันไอ้อูซามูไรนี่หว่า <laughs> ไล่ไอ้หีหมาอู้ทำไมเขาพูดกับจาแต่ละคนนี่มันช่างโหดร้ายจริงๆชนนะจะเอ้ยจะปัจจะ มึงเจอกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นกูแล้วเฮ้ยลุมมันลุมมัน ลุมมันสิวะนั่นแหละ <laughs> เย้ เอ้ยมันยิงกูแล้ว ไอ้ทุเรศ นี่เบิ้ลหัวเบิ้ลหัวเบิ้ลหัวชักกระตุกชักกระตุก เฮ้ยเดี๋ยวรถยนต์กูเป็นอ๋อ กูทิ้งรถยนต์ยิงคนเลยเมื่อกี้ เอา come on เข้ามาเข้ามาทุกคนเฮ้ยจะอะไรเนี่ยแก๊งยากุซ่าทำให้รู้หน่อย มึงอะไรมึงอะไรฮะฮะเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรฮะฮะ โซ่ ไอ้พวกนี้เนี่ยนะ ขับออดขึ้นมา baby ไอ้พวกบ้านี่มันต้องรู้ซะแล้วมันยังไม่รู้ถึงอำนาจของเรา ใช่ไหม ท่อ ของหน้าอู่เลยเนี่ยไงแท็กซี่ปาดคอแท็กซี่ กูจะพาพวกมึงไปปาดคอแท็กซี่ นี่แท็กซี่เนี่ยเห็นแท็กซี่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแท็กซี่ เนี่ยมาคนเดียวนี่กูชอบเลย เฮ้ยโอ้โหชนแล้วชนแล้วยังไงลงตี ลงตีเลยกูตีเลยนี่กูตีเลยอย่าจะไปไหนจะไปไหน คันนี้ขับได้กูรู้เลย แต่ว่ายางแตกโอ้ คันนี้มาคันนี้ ขึ้นมาเร็วๆเนี่ยจะบ่าย 4แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปสวดมนต์เนี่ยอีก4 นาทีนะทุกคนเฮ้ย มันยิงกันได้ทำไมเนี่ย เอา เฮ้ยนี่เห็นแท็กซี่ไหมเนี่ย อย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยมันไปดีกว่าเฮ้ยมีแก๊งมั่วขับตามมาเว้ยเอาไงดีวะเฮ้ยบวกดีรออะไรล่ะปาดขวางถนนอย่างนี้เลย เอา มันไม่ได้มาหากูมันไปทำ quest ของมันนี่หว่า มาปล่อยมันไปก่อนนะ นี่แก๊งซามูไรดีกว่าเอาแก๊งซามูไรเนี่ย เฮ้ยแก๊งซามูไรแกห้าวนักเหรอวะฮะไม่ไงเหยียบเลยนี่หัวหน้าแก๊งด้วยนี่เอ้ยยิงมาดิ โอ้โหแม่งลูกซองลูกซองลูกซองรัวจะ เชี่ยกูโดนอะไรวะเนี่ยเอ้าไอ้ฟรีดอมแม่งอยู่แก๊งกับกูแท้ๆทำไมต้องไปช่วยหัวหน้าแก๊งซามูไรด้วยวะ เฮ้ย ทำเชี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเอ้าทำไมคนหลุดเต็มเลยวะเนี่ย ทำไมคนหลุดเต็มเลยวะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วก็11 12 13 14 14คนหลุดไป14คน แม่งต้องเจอคนเปลี่ยน skin ตรงไอ้นี่แน่เลยตอนขึ้นรถ ถ้ามีคนเปลี่ยน skin ตอนขึ้นรถเนี่ยมันจะเด้งหลุดออกหมดเลยนะคนแถวนั้น มา come on baby ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเผิดฟุ้งขึ้นรถ baby ตอนนี้เด็กยังไม่เลิกเรียนนะครับคนเล่นมีแค่66คนเอง ขึ้นมา ขึ้นมาเลยพักพวก เราจะไปกัน ไอ้ฟรีดอมมันฆ่าเราเว้ยไอ้ฟรีดอมที่มันอยู่แก๊งเรา มันกล้าทำแบบนี้ได้ไงวะทุเรศจริงๆเลย แม่ง เฮ้ย ใครมาปิดแก๊งซามูไรวะเนี่ยสีชมพู แอดผมจะไปเปลี่ยน skin อะ เปลี่ยนทำไมไม่ต้องเปลี่ยน ใครยิงหลังรถกูวะ อ้าวใครมันอุดตัน มาจากไหนเนี่ย ไอ้นี่เอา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 มันเอามันนั่นละยิงยิง นั่นยังไม่ตายยังไม่ตาย เฮ้ยอะไรกันวะ ยิงให้ตายสิ แล้วยิงมันให้มันตายสิวะ อ้าวไม่ตายโธ่ ไอ้นี่ก็จะขึ้นรถอยู่ได้มา เดี๋ยวเราไปสวดมนต์กันดีกว่าว่ะ นี่ก็จะบ่ายสี่แล้วเดี๋ยวบ่ายสี่เราสามารถที่จะสวดมนต์ได้อีกรอบ เปียง ลุย หวย555อีอีเขาจำชื่อกูได้เลย มันแย่มากใช่มันแย่จริงๆยิงกันตาย มันไม่น่าจดจำ นี่เดี๋ยวบ่ายสี่เดี๋ยวเราสวดมนต์ได้แล้วเนี่ย มาจอดเอ้ยถล่มเลยถล่มวัดเลยแม่งมีคนอยู่ในวัดเว้ยวู้ฮู้อ้าว รถกูระเบิด โอ้โห ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยวะเนี่ยกูจอดรถดีๆก็ได้นะ เอ้ากูไปยิงไอ้ไขมันอีกชิบหายแล้วกู ไอ้ไขมันแม่งตายห่าเลย สวดมนต์ยังไม่ได้นะครับต้องรอ พีเด ง่าย เอ้ยพีเดบ่ายสี่แล้วเว้ยบ่ายสี่แล้ว เดี๋ยวรอก่อน รอมันเด้งก่อน รอเพเดเด้งก่อนนะถึงสวดมนต์ได้ เจอครั้งแรก อะไรวะเนี่ย สุชาติสุอะไรวะเนี่ยสุชาติ เจอครั้งแรกในชีวิตโอ้โหสุชาติมึงไม่เคยเจอกูเลยใช่ไหมเพราะกูไม่เล่นเวลานี้ไง เฮ้ยจะไม่อย่าทำอย่างงี้ ไอ้สัตว์ไอ้ แม่งแก๊งยากุซ่าไอ้แจ็คฮีโร่ เนี่ยเพเดเด้งแล้วเนี่ยสวดมนต์ได้แล้วแต่เสือกตายก่อนเมื่อกี้น่าจะยิงมันก่อนเลยไม่คิดว่ามันจะเป็นคนอย่างนี้นะไอ้ทุเรศนั่น ถ้าเรายิงมันก่อนมันก็ตายแล้วถ้ามันยิงเราก่อนเราก็ตายไง ไปที่วัดโว้ยไปไหนน่ะ มึงไปทำอะไรของมึงวะน่ะ ไปครับใช่เราจะไปครับกันไปวัดไม่ได้ไปครับ ไปครับทำไม มันไม่ดี เอานะ ขอแค่ได้สวดมนต์ ไหว้พระ แอดผมจะไปเปลี่ยน skin น่ะ กูรู้แล้วมึงบอกกูหลายรอบแล้วนะเนี่ย จะเปลี่ยนทำไมวะ skin แก้งเขียวไม่ดีตรงไหนโธ่ ทาง อะไร อะไรของมึง เอานะฮะเดี๋ยวเราจะไปสวดมนต์กันก่อนอันดับแรก กูรู้แล้วว่ามึงจะเปลี่ยน skin กูรู้ดีเลย ยิงมันยิงมันจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะ มึงจะไปไหนกันฮะมึงจะไปไหนกันฮะกูไม่ให้มึงไปอ่ะจบไหมกูไม่ให้มึงไปกูไม่ให้มึงไปเว้ยฮู้สวดมนต์ก่อน กลัวตีนกูกลัวตีนแล้วกูก็สวดมนต์เย้ความต้องการตัวหายไป นี่ไงยิงแม่งเลยกูไม่สนใจ เฮ้ยไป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  พาหนีหน่อย ฮ่าฮ่า ไป Grove Street ไปแล้วพากูหนีหน่อยแล้วเย้ กูไปแล้ว Mister Chicken นี่ว่าว้าว Mister Chicken พาเราหนีแล้วตอนนี้เพ่นเลย ดีมาก เออดีดีดีไปโรงพยาบาลไอ้เชี่ยเอ้ยรักษาแผลก่อนโดนยิงเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งยิงกูซะไขมันกูไหลเลยไอ้เหี้ยยิงโอ้โหยิงอ้วนๆอยู่ด้วย ตัวละครกูเนี่ย ไปโรงพยาบาลจะได้ทำอะไรที่แบบ พันแผลรักษาให้เลือดเต็มหน่อยสูบกัญชาก็รักษาได้นะเยียวยาทุกสิ่งจริงๆนี่สูบไป เลือดขึ้นมา40เป่าใส่หน้าตำรวจ เอาโหควัน อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ แล้วสูบกัญชาโชว์ตำรวจซะหน่อย นะมันจะได้ ดี ไปเลยครับ เอา ชึบ SP ป้าบ เติมเลือดเต็มถังครับ รู้ไหมว่าควย555อีอีเป็นแอดอู้แย่เลยคำนี้ โอ้แย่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 เลยแบบนี้ เขารู้กันหมดแล้วเขารู้กันหมดทั้งเซิร์ฟแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้ชิบหาย การขับรถที่แย่ ไม่น่าจดจำ มันแย่จริงๆนะ ไปหน้าอูไปส่งฐานหน่อย แล้วตำรวจ ต้องคอยบริการประชาชนอย่างนี้แหละนะครับตำรวจเซิร์ฟนี้ก็ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ นะมีจิตใจที่ดี คิดช่วยเหลือผู้คนนะฮะ เอา ใครอยู่ข้างหน้ากูมันแก๊งอะไรวะไอ้สีน้ำตาลเนี่ย ผมเห็นมันอยู่กันเยอะมากเลยนะ ไปกับฐานเร็วกับฐานเร็วพวก นั่นแหละนี่คือการดีฟที่น่าจดจำ ใช่ เอาละ กลับฐานกันเถอะ นั่นแหละเอ้ยเมื่อกี้เห็นใครแวบๆไอ้พวกนี้มันพาคุณหลอน มีคนเล่นอยู่72คนว่ะ ไอ้ห่า เอ้ยจะโอ้ใจเย็นขับรถใจเย็นๆเวลาขับรถนะครับ เดี๋ยวเลิกเรียนนี่คนเล่นเป็นร้อยนะท่านผู้ชมรู้ไหม เวลาเด็กเลิกเรียนมา สูบกัญชาแป๊บหนึ่ง ดูดเนื้อป้าบ เฮ้ยมึงเอาบ้ามึงเอาบ้าเอากูบ้าฮะ ฮะ เอากูบ้านี่กูตีมึงกูยิงมึงตาย นั่นไงเห็นไหม เฮ้ยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมึงจะไปไหนฮะ มึงจะไปไหนฮะ เรียบร้อยไอ้เจ้าอันนี้ใครเนี่ย เจ้าเด้งออกจากเกมเลยเฮีย โอ้โห เด้งเลย ไม่เด้งออกจากเกมได้ไงวะเนี่ยภาพค้างไหมท่านผู้ชม ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะภาพค้างนะเนี่ยผมว่า ใช่ครับมันเป็นการเด้งออกจากเกม ทำให้ ภาพ เนี่ยได้ ค้างไป มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ <coughs> อ๋อฮะ อ้าว ยังโหลดช้าอีก มาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งผมลืมแชร์หน้าจอ ตอนนี้ผมเล่นตัวละครชื่อควย55อีอีมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชื่อนี้มันก็ ไม่ได้ตั้งใจตั้งไม่รู้จะตั้งอะไรจริงๆนะฮะ ไปมีคนมาบุกหน้าฐานหยิบบ้องกัญชาสูบเนื้อก่อนสูบเลยสูบ จัดไป โอ้ยปล่อยควันแบบสบายใจนอนปล่อยเหี้ยเอ้ยแม่งยิงกูไอ้ฟรีดอมเนี่ยมันยิงแก๊งกันเองนะไอ้ฟรีดอมจำหน้ามันได้เลยแม่งมีคนเดียวที่ยิงแก๊งกันเองไอ้ฟรีดอมเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยมันหายไปไหนแล้ววะไอ้ฟรีดอม อ้าวฟรีดอมโดนยิงตายนี่หว่า กูตามไล่ฟรีดอมกันกูจำได้มึงช่วยหัวหน้าแก๊งซามูไรไอ้ฟรีดอม ไหนมันหาตัวมันดิไอ้ฟรีดอมอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยนั่นไงนั่นไงมันนั่นไงมัน เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้มันเลยแหละ ใช่มันแน่ๆจำหน้ามันได้เอ้า อะไรวะ แอดไอ้ดำอะไรวะ ไอ้ดำคืออะไรวะ มึงหมายถึงอะไรวะไอ้ดำอะไรลบไอ้อ้วนลบดิไอ้สัตว์ โธ่ อย่าเพิ่งมายุ่งกับกู เดี๋ยวกูมา ไง โอ้โหทีมงานขึ้นมาทีมงานขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เร็ว เอา อะไรของมึงเนี่ย โอ้ อะไรของมันวะ อะไรของมัน ก็แย่งรถกูเฉยเลยโอ้กูงงมาก ไป ไอ้มิสเตอร์ชิคเก้นนี่เป็น หน่วยนาวิกโยธินนะครับ ชื่อมึงไม่สร้างสรรค์เลยนะ โอ้ชื่อการตั้งชื่อนี่ดีมันดี เป็นชื่อที่ ทำให้ทุกคนเนี่ยรัก นะครับ ทุกคนเนี่ยอยากจะรู้จักทักทาย เฮ้ยยิงมันนั่นแหละดีมากมันแต่งตัวเป็นกะหรี่อย่างงี้ฆ่ามันเลย เอ้ยทำไมยิงไม่ตายอ่ะโอ้ฝีมือมึงยิงปืนไม่แม่นพอ ยิงไม่แม่นขนาดนี้ไม่ต้องยิงแล้ว นะครับ โอ้โห ไปวัดกันดีกว่าเผื่อจะมีคนอยากตาย มาตามมา อ้าว Mister Chicken แม่งปลอมตัวเป็นไอ้ไขมันอุดตันอีกโอ้ยเดี๋ยวเขาก็ยิงมึงหรอก Mister Chicken ไม่ใช่ว่าน้ำมันหมดโอ้ ใคร VIP เติมน้ำมันให้ที มา เติมมันให้หน่อย เติมดิโอ้โหไอสัตว์ไม่ใช่แก๊งเขียวนี่หว่า คนละแก๊งโอ้ยสัตว์ได้พวกมึงนี่นะ มันแย่มันแย่ มันแย่มาก จะเอเบบี โตโต้เอานี่มันโตโต้ มึงจะไปยิงเขาทำไมเนี่ยโอ้โหแก๊งเดียวกันคันนี้คันนี้คันนี้ มาคันนี้แล้ว เอามึงไปยิงเขาทำไมเนี่ย โอ้แก๊งเดียวกันแท้ๆ โธ่ เอาน้ำมันก็หมดอีกโอ้ยสัตว์เอ้ยไปคันไหนน้ำมันก็หมด ไอ้เหี้ย เกินคำจำกัดของคำว่าแย่แล้วนะเนี่ยมันแย่มากสุดๆมันสุดๆจริงๆมันสุดสุดจะสุดแล้ว คันนี้น่าจะมีน้ำมันนะ อะไรเนี่ยเขายิงกูโอ้อะไรเปิดฉากยิงก่อนด้วยไอ้เตี้ยเนี่ยไอ้เตี้ยวิ่งหนีแล้วไอ้เตี้ยวิ่งแล้วไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยวิ่งแล้ว ไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยเอาไอ้เตี้ยดิไอ้เตี้ยเอาไอ้เตี้ยดิไอ้เตี้ย ไอ้รถคันนี้น่าจะมีน้ำมันเนี่ยกูรู้เลย แม่ง นี่แหละกูขี่รถคนอื่นไปเรื่อยเลย ขึ้นมาแล้วเอาไอ้ไขมันมึงเข้าไปสวดมนต์กูไม่รอมึงหรอก บ้าเปล่าฮะ ไอ้ท่อ ก็สวดมนต์นะท่อใครจะไปสนใจ บ๊ายบายจุกรู ไปไหนดีไปหน้าอูไปหน้าอูเออเชอะ มึงทำอะไรเนี่ย โอ้โหดู Mister Chicken ดูเขาทำซิ เอ้ยเหนื่อยด้วย ไปหน้าอูแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชึบชึบไม่มีใครตามมานะ เวนเอ้ยตายเถอะ เราจะไปถล่มแก๊งไหนดีวะทำไมคนเราเหลือแค่2 คนเนี่ยฮะ ทำไม แบ็คคูล่า ฮะไอ้แบ็คคูล่า เปลี่ยนรหัสตัวละครยังไง อ้าวสวัสดีมาทำอะไรที่ตู้ ATM งั้นเหรอ เฮ้ยยิงมาเลยยิงมาเลยเอ้ยตีกูตีกู ตีกู เจอกูเอ้ยเจอกูนี่อ้าวลูกน้องกูตาย ไอ้สัตว์เอ้ยใครเจ๋งกับกูวะ กูคือใครกูคือใครมันอุดตัน สูบกัญชากัน ไม่มีใครผ่านมาแถวนี้เลยเหรอวะ กูต้องไปหาเองใช่ไหม ได้ ได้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  ได้เลย ใครเจ๋ง ใครเจ๋งสุดแถวนี้ใครเจ๋งสุด เจอได้ เลี้ยวขวาเต็มกำลัง เลี้ยวซ้ายเต็มกำลังอะ ไม่มีเวลาจะเป็นทำไมให้คนอื่นเป็นสิคืออะไรวะ เฮ้ยอ้าวไอ้แก๊งเหลืองมึงนี่เองเอ้ยเชี่ยมึงยิงกูก่อนได้ไงวะ มึงยิงกูก่อนได้ไงวะ ไอ้สัตว์ได้ เอายิงกันเองแล้วแก๊งกู โอ้โห มึงจะยิงกันเองทำไม ไอ้ทุเรศ แต่ละคน ไอ้นี่ยิงแก๊งกูไอ้นี่ยิงเอ้า ปืนแม่งบวกเท่าไหร่วะเนี่ยเดอะแฟลตเนี่ย เอามันตายไปแล้วเหรอ แก๊งเรานี่ก็ เน้นจำนวนคนนะแก๊งเราเรามาบุกฐานเราเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้หรอกเราออกไปลุย มันก็ตายกว่ามันจะมาได้อีกรอบมันก็นานนะ โอ้ ข้างหลังยิงกูด้วยนะไอ้สัตว์เอ้ยแก๊งด้วยกันแท้ๆมึงยิงกูทำไมเนี่ย ไอ้บัตรซบ กูเห็นกระสุนเข้าหลังกูเต็มๆเลยเมื่อกี้ แม่งเอาหายไปไหนหมดอ่ะเอาไอ้กระจอกเนี่ยยังอยู่อีกเหรอโอ้ยิงกูนัดเดียวตายเลยไอ้เหี้ยปืนมึงบวกเท่าไหร่เนี่ยกูอยากจะรู้ บัดซบมาก ไอ้พวกปืนบวกเยอะมันชอบมารังแกคนไม่มีทางสู้แบบนี้เหรอ นี่ไงนี่ เรียบร้อยเจอกูเหมือนกันน่ะ ปืนกูบวกเท่าไหร่วะเนี่ย บวก6โอ้ยเสร็จได้ปืนบวก6เอ็ดเค ได้อยู่ได้อยู่ปืนบวก6ได้อยู่นะครับ พอใช้ได้อยู่อาณา เฮ้ยกูเก็บปืนอะไรมาเนี่ย เฮ้ยเก็บได้ลูกซองรัว เช็ดกูเก็บได้ลูกซองรัวเว้ยมามึงมามึงมา มึงดูปืนกูด้วยมึงดูปืนกูด้วยแล้วมึงจะรู้มึงมาดูปืนกูด้วย มามึงอยู่ไหนอะ มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะนี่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 กูเก็บได้ซองรัวนี่นี่นี่มึงเจอกูนี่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  นี่นี่กูเก็บได้ซองรัวเว้ยนี่นี่เจอกูนี่นี่ กูไปเก็บซองรัวของรัฐบาลมานี่วะ ตำรวจมาตายหน้าแก๊งกูแน่เลยเอ้ยมึงจะยิงกันทำไมเนี่ยโอ้ยสัตว์ได้ลุยอ้าว โอ้โหอัดคลิปเลยมา5 นาทีแล้วท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้าละกันนะครับสำหรับ part นี้ก็เดี๋ยวลากันไปก่อนนะครับยังไงเราก็มี part หน้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับได้ต่อกันแน่นอน นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ <coughs> ยังไม่ได้อาบน้ำกินข้าวเลยเนี่ยตื่นมาสดๆเลยนะ แบบ <coughs> ยังสลึมสลืออยู่จริงๆแล้วอ่ะกะจะไม่อัดแล้วกะจะมาเล่นธรรมดาแล้วนะครับแต่ก็อัดเล่นๆไปแล้วกันเดี๋ยวท่านผู้ชมจะคิดถึงนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้อัดคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืม Subscribe ติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน See you again ทุกกลูบ๊ายบาย